ลองสั่งดูนอนลง นอนลง โอ้ โอ้แตก แตก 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 โอ้ยมันไปประทันโอ้ย เอ้ย เออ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  โอ้ขาหลังเตะลงอ่างแล้วว่ะ เออ โอ้ยวินแทนเด้ว่ะ ปื้ดนอนทับบอลลูกศิษย์พี่ดาวเนาะ อู้ขาหลัง ขาหลัง ขาหลัง เออเออ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ เกือบเตะถือคนอันจับกล้องแล้วโอ้ ขาฉีกบ่ <laughs> กิ้งตกบอล <laughs> โอ้ย โอ้ โอ้ ฮะ บอลแม่ว่อนนี่ล่ะ บอลแม่ว่อน3 ลูกบอลแม่แต๋ว2 ลูกค่ะ เออ ขอบคุณเจ้าของบอลนะคะเจ้าของบอลดูแล้วคงจะมีความสุขเนาะ เออ เปียกแม่มด เปียกแม่มด โอ้โชโชมือล่มโอโช โอโช ไปแล้วค่ะ ไปฟ้องพี่ดาวแล้ว ฟ้องพี่ดาวแล้ว พี่ดาวหนูได้อ่าง พี่ดาวหนูได้2อ่างเลย โอ้หอบบอลเหมือนพี่ดาวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออ อย่าเอาบอลมา เอาบอลมาเร็วๆ อย่าเอาบอลมาเร็วๆ อย่าบอลมาเร็วๆ ผู้นี้ลาไปไว้ยังพุ่น ชีวิตในแต่ละวันของจันเจ้าของเรานะคะจอมยุทธหญิงของเรา หูกลางหางฉี่ไปแล้วค่ะ เอาญาติบอลก็พอแล้ว มีหลอกล่อหนูใช่ไหม พ่อหลอกล่อหนูใช่ไหมคุณอะไรค่ะวิ่งตามแล้ว วิ่งตามลูกบอลแล้ว เอามีลูกบอลแล้วสั่งนอนได้ไหมเอาลองสั่งดูนอนลง นอนลง โอ้ อุ้ยจับภาพไม่ทันเมื่อกี้ ปลายคางสิแน่นอน นอนลง พ่อบอกว่านอนลง ฟ้องแม่แล้ว <laughs> ฟ้องแม่แป้งแล้วตั้งถอยตั้งลำก่อนถอยตั้งหลักไหม ถอยตั้งหลักไหม ถอยตั้งหลักไหมนอนลงนอนลงนอนลงโป๊ วิ่งมาวิ่งมาขาหลังโป๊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  จันเจ้าของเราเก่งที่สุด เก่งที่สุดในสามโลกไปแล้ว โอ้โอ้สาวลูกสาวสาวโอ้ มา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 
พี่ดาวก็ได้เล่นมาดิ
เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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  จอมหยุดหญิงเอ้ย
มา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  เล่นอ่ะพี่ดาวเดี๋ยวพี่ดาวก็ได้เล่นนะ
ของพี่ดาวเขาก็มี
พี่ดาวอย่าไปอยู่กับพี่ดาวก็พี่
วิ่งตามพ่อไปเลยค่ะวิ่งตามลูกบอลไม่ใช่ตามพ่อนะวิ่งตามลูกบอล ของหนูนะพ่อ ยังไงก็ไม่ยอมเล่นอ่างสปาโคลนให้เลยทุกคน จอมยุทธหญิงของเรา เออพี่หลงออกทำไม พี่หลงออกทำไม พี่หลงออกไปทำไม ดึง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  ไม่ยอมนอนอ่างสปาโคลนจริงๆนะทุกคนดู โอ้ยจำได้ไหมนางชอบสะอาด แม่แป้งท้องเสียยังไม่เข้าใกล้แม่แป้งเลย นางเป็นคนรักสะอาดนะคะทุกคนดูขาหลังนางเร็วมากเลย เออเออ เออ นี่แหละค่ะเนาะเขาว่าจอมหยุดหญิง มือกล้องลูกมือกล้องมือกล้อง มือกล้องมือกล้องจงมือกล้องไว้แต่ท้ายในลูก โอ้โถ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  โถโถโถโอ้โถโถโถ โถ คือเก่งแต่ละตัวน้อยๆโถของแท้บ่แม่นของเทียมครับ เออขาหลังอันทรงพลังของจอมยุทธหญิง เอาไหมขาหลังของจอมยุทธหญิง โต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  ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ